มาดูบรรยากาศสารทเดือน10ในพื้นที่นะคะ ในส่วนของสารทเดือน10ในพื้นที่ค่ะ แน่นอนว่าพื้นที่ภาคใต้ช่วงนี้ค่ะ วันนี้ก็คึกคักไปด้วยบรรยากาศของการไปทำบุญตักบาตรนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็รวมไปถึงการส่งเปรตนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งบรรยากาศการทำบุญสารทเดือน10ส่งตายายนะคะ ที่จังหวัดยะลานะคะ บรรยากาศที่วัดพุทธภูมิพระรามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ พี่น้องชาวไทยพุทธนะคะ ซึ่งมากันทั้งครอบครัวก็เดินทางมาทำบุญหิ้วปิ่นโตใส่อาหารคาวหวาน พร้อมขนมเดือน10นะคะ ผลไม้น้ำดื่มธูปเทียนนะคะ และแต่ละครอบครัวก็จะจัดแบ่งไว้เป็นชุดๆนำไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ค่ะนำไปวางที่ร้านเปรตนะคะ ซึ่งทางวัดก็ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ รวมถึงบริเวณด้านหน้าวัดเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย และทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับที่ไม่มีญาติ แสดงความกตัญญูกตเวทีค่ะ ตลอดจนให้เกิดความเป็นสิริมงคล ซึ่งประเพณีนี้นะคะ ก็นอกจากจะเป็นประเพณีการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ยังแสดงถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ และยังเป็นกิจกรรมการรวมญาติที่พี่น้องที่อยู่ห่างไกลให้กลับมาทำบุญร่วมกัน พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกด้วยค่ะ